สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการลงเจ้าตัวเกม Minecraft แท้นะครับบนคอมพิวเตอร์นะซึ่งมันเป็นเวอร์ชัน Java Edition กับเวอร์ชันในส่วนของเวอร์ชัน Bedrock นั่นเองนะท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลยว่าวิธีการนี้นะครับง่ายมากๆนะฮะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนนะครับ ก็อันนี้ผมสั่งซื้อมานะครับจากทางShopee นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็น ID และก็ Password ของ Minecraft นะท่านผู้ชมเป็นรหัสแท้นะ ซึ่งจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ น้องๆ คนไหนที่อยากซื้อนะครับ อย่างแรกนะครับท่านผู้ชมมันจะมีขายแบบว่าเป็นID แท้เลยนะฮะจากทางเว็บไซต์ Minecraft นะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ1,100นะครับ ส่วนต่อมานะครับอย่างที่2นะจะมีแบบ Key Redeem นะไปหาซื้อได้ตามเว็บหรือว่า Shopee เหมือนกันนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 500-600 บาทนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็อย่างที่3นะครับ อันนี้ตัวเลือกอันสุดท้ายนะที่แบบถูกสุดๆนะเป็น ID นะตัวนี้นะครับปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเราต้องลิงก์กับเบอร์ตัวเองด้วยนะฮะเพื่อที่จะใช้งานมันได้นะครับท่านผู้ชมนะหรือว่าลิงก์กับอีเมลตัวเองเพื่อที่จะใช้งานมันได้นั่นเองนะครับซึ่งเขาจะให้เจ้าตัวอีเมลและ password มาเป็นของ Microsoft เลยนะครับเข้าได้เลยนะไม่ต้องไป redeem หรือว่าใส่ key นะท่านผู้ชมตัวนี้ก็จะง่ายแล้วก็ถูกด้วยนะครับประมาณ 300 หน่อยๆนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่ากดตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะ กดดูเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะครับว่าข้างในมีอะไรนะนี่แกะออกมาปุ๊บก็จะเป็นในส่วนของID แล้วก็ password นะจะอยู่มุมตรงนี้นะครับด้านบนนะอยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับพร้อมกับวิธีการติดตั้งเขาจะให้มาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะก็อ่านได้ควบคู่กันไปนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่อ่านนะครับก็ดูคลิปนี้ก็ได้นะครับจบเลยง่ายดีนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเลยนะครับอย่างแรกนะครับท่านผู้ชมนะเราก็ไป ดาวน์โหลดเจ้าตัว Minecraft Launcher ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ Minecraft Launcher นะกดตรงนี้นะครับนี่ เจ้าตรงด้านล่างนะครับท่านผู้ชมนะ รูป search อะคนดูรูป search นี่กดขึ้นมาอย่างนี้ แล้วพิมพ์คำว่า Minecraft นี่ Minecraft Launcher มันจะขึ้นมาเนี่ยพิมพ์คำว่า Minecraft ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ MINE Minecraft แล้วมันจะมีคำว่า Launcher จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ กดขึ้นมา 1 ครั้งได้เลยปุ๊บมันจะเปิดในส่วนของ Microsoft Office ขึ้นมาแบบนี้เลยนะไม่ใช่ Microsoft Office Microsoft Store ขึ้นมาอย่างนี้ให้เราทำการกด install นะ จากนั้นก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการลงเราจะลงไดซีแล้วกด install ได้เลย ปึ๊บ แค่นั้นเองนะแล้วก็รอสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่าการซื้อของแท้เนี่ยมันมีข้อดีนะหนึ่งสนับสนุนผู้พัฒนานะครับ อย่างที่2นะท่านผู้ชมนะ มันสามารถเล่นได้ใช้งานได้ดีเลยนะ ทั้งในส่วนเล่นออนไลน์ได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Minecraft Java ที่เป็นเวอร์ชันดั้งเดิมกับ Minecraft Bedrock นั่นเองอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนต่อมาก็เราจะกด Play ได้เลยนะเห็นมันจะมีให้กด Play กด Play ได้เลยปุ๊บ นี่มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการ ล็อกอินรหัสนะท่านผู้ชมนะ ซึ่งเราควรไปกดตรงนี้นะครับคำว่าMicrosoft Account ตรงใต้บรรทัด use a different account นะ กดตรงนี้นะครับ เป็นรูปMicrosoft นะ ตรงนี้กดตรงนี้นะครับ ดูนะดูนะ กดตรงนี้นะครับ นี่กดเข้าไปได้เลยปุ๊บ แล้วกด continue จากนั้นนะครับมันจะหมุนแบบนี้นะ แล้วให้เราทำการเอารหัสที่เราซื้อมาเนี่ยใส่ลงไปนะนี่ รหัสจะอยู่มุมบนตรงนี้ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมใส่ลงไปได้เลยนะฮะ พี่จะทำการใส่รหัสลงไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ กด next ได้เลย ปึ๊บทีนี้มันจะขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะ มันจะถาม key หรือว่าในส่วนของ fingerprint อะไรเงี้ยให้เราทำการกด use my password นะ เห็นไหมเมื่อกี้นี้นะดูใหม่ดูใหม่กด use my password นะตรงนี้ โอเค นะครับ หรืออ่านในส่วนของใบคู่มือควบคู่ก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการนะครับใส่ password ลงไปนะ password นี่มันจะอยู่หลัง .com นะท่านผู้ชมนะหลัง .com นี่เขาจะมีเขียนบอกไว้อยู่นะครับ ใส่ลงไป จากนั้นกด sign in ได้เลย นี่มันก็รอสักครู่หนึ่งจากนั้นกดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะขึ้นมานะครับ ให้เราได้ใส่ PIN ของเจ้าตัวเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะ PIN มันก็คือ PIN ปลดล็อกเครื่องแหละเวลาเราเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาใช่ไหมเราต้องใส่ PIN ปลดล็อกอยู่แล้ว หรือว่ารหัสผ่านที่เราตั้งค่าไว้ให้มันแบบไม่ให้ใครเข้าเครื่องได้นะท่านผู้ชมนะ คือถ้าใครเปิดเครื่องมาแล้วให้ใส่เลขตัวนั้นลงไปในนี้เลยนะครับ ใส่เลขแบบเดียวกันลงไปเลยนะครับ ถ้าใครที่เปิดเครื่องมาแล้วนะครับ ไม่มีเลขอะไรให้ใส่ก็ไม่ต้องใส่มันจะไม่ขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับของพี่ก็จะใส่ลงไปนะเพราะพี่ตั้งรหัสเข้าเครื่องไว้นะ หรือว่ารหัส PIN เข้าเครื่องนั่นเองพี่ก็ใส่ลงไป นี่แค่นี้เองนะครับแล้วรอมาสักครู่หนึ่ง มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้กด let's go เราเช็คก่อนนะด้านบนเนี่ยว่าเป็นรหัสเราไหมนะครับ ที่เราใส่ไปจากในแผ่นตัวนี้นะเรากด let's go ได้เลย นี่ลงง่ายใช่ไหมล่ะคนดูลงง่ายจะจัดเลยนะผมพูดเลย นี่จากนั้นก็รอมันอัปเดตลงสักครู่หนึ่งนะครับ นี่มาแล้วนะครับ นี่จากนั้นก็มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ เราก็กดโค้ดตรงนี้ได้เลย ง่าย ง่ายมากๆเลยสะดวกจริงๆนะฮะท่านผู้ชมนะ อันนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่โอเคนะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเห็นมันมี อยู่ 4 เกมนะไอ้2เกมล่างเราไม่ได้ซื้อนะเราซื้อแค่2เกมบนนะครับ เป็นรหัสของเรานะท่านผู้ชมทีนี้เราก็ดูก่อนนะครับ มันจะมี2เวอร์ชันเวอร์ชัน Java Edition กับ Bedrock นะ เรามาอธิบายให้ฟังกันก่อนนะครับท่านผู้ชม เวอร์ชัน Java Edition นี่มันถูกพัฒนามาตั้งแต่ปี 2008 นะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็มันจะเหมาะสำหรับคนที่เขาเอาไปลง mod ต่างๆลง mod ลง shader นะฮะท่านผู้ชมหรือว่าไปเล่นออนไลน์กับพวกสตรีมเมอร์เว็บดังๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือไปเข้าเว็บเซิร์ฟเวอร์คนอื่นนะที่เป็นคอมกับคอมด้วยกันเองนะครับพูดง่ายๆคือJAVA นี่มันไว้เล่นคอมกับคอมด้วยกันเองแล้วก็เป็นเวอร์ชั่นดั้งเดิมนะที่ถูกพัฒนามานะครับประมาณนี้นะส่วนต่อมานะครับเวอร์ชัน Bedrock นี่มันจะเป็นเวอร์ชันที่ถูกพัฒนามาใหม่นะครับใหม่ล่าสุดเลยนะซึ่งมันไว้เล่นกับเจ้าพวกมือถือกับคอนโซล PS4 PS5 Xbox นะหรือว่า Nintendo Switch นั่นเองพูดง่ายๆก็คือ เวอร์ชัน Bedrock เนี่ยไว้เล่นกับมือถือ Android iOS Tablet iPad แล้วก็ในส่วนของ PS4 PS5 แล้วก็ในส่วนของ Nintendo Switch นั่นเองนะท่านผู้ชมนะโดยการแบบว่าเชิญเพื่อนอินไว้เพื่อนเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเราเล่นผ่านคอมนั่นเองนะพูดง่ายๆก็คือตัว Bedrock เนี่ยเอาไว้เล่นกับพวกมือถือนะครับประมาณนั้นนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลงกันก่อนนะครับท่านผู้ชมนะซึ่งเราสามารถที่จะกด Play ได้เลยเราเลือกเวอร์ชันที่จะลงได้ด้วยนะตรงนี้เห็นไหมคำว่าlast release มันมีปัจจุบันที่ผมทำคลิปเนี่ย 1.12 1.21.9 แล้วนะเวอร์ชันนะครับเราสามารถเลือกได้เวลาเราเลือกเราก็ไปกดในส่วนของคำว่า install ได้ถ้าเราจะเล่นเวอร์ชันอื่นนะกด new install ตรงนี้แล้วก็เลือกได้เลยนะครับมีหลายเวอร์ชันมากนะครับนี่เห็นไหมมีเวอร์ชันเยอะแยะเลย 1.125 อะไรเงี้ย 1.215 อะไรเงี้ยแล้วก็เวอร์ชัน1ที่แบบเวอร์ชันเก่ามากๆเลยนะเวอร์ชันแรกๆเลยตั้งแต่ 2008นะประมาณนั้นแหละนะครับเนาะ ทีนี้เราจะไปกดเล่นนะครับนี่ก็ไปกด Play ได้เลยตรงนี้แทนนะครับปุ๊บมันก็จะทำการลงนะครับ install ลงในตัวเครื่องนะ อันนี้มันจะทำการแบบว่าลงในตัวเครื่องนี่เห็นไหมรอสักแป๊บหนึ่ง นี่มาแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะทีนี้นะครับเราก็สามารถที่จะ ขยายจอใหญ่ได้นะกดตรงนี้นะครับขยายจอใหญ่ได้นะครับหรือจะกด F11 บนจอบนเครื่องก็ได้นะท่านผู้ชมนะนี่ F11 ก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกเนาะ เราก็กดในส่วนของ Option นะครับนี่แล้วก็มาตั้งค่าได้นะ video setting อะไรพวกนี้นี่ตั้งค่าได้หมดเลยนะท่านผู้ชมนะโอเคประมาณนี้ ปึ๊บ ผมจะไปเล่น Single Player นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็จะ Create World นะครับ นี่อันนี้ผมจะ Create World นะ ปึ๊บ แล้วก็เลือกได้นะโหมดที่เราต้องการเล่นอะไรเงี้ย นี่เห็นไหม เล่นได้แล้วก็ไปเล่นกับเซิร์ฟเวอร์คนอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโอ้แจ๋วอยู่นะผมพูดเลยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่มาแล้วนะครับนี่เล่นได้แล้วนะท่านผู้ชมนะ ว้าวเอาเรื่องจัดๆคนดู นี่มาแล้วนะครับที่จริงเราไปลง shader ภาพสวยก็ได้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้เราไปลง shader ภาพสวยก็ได้นะฮะ นี่เห็นไหมเวลาวิ่งเร็วเราก็กด control นะเพื่อวิ่งเร็ว กด shift จะเป็นย่องนะครับเป็นนั่งอย่างนี้กระโดด spacebar นะครับกด E เปิดกระเป๋านะฮะกดคลิกซ้ายตีบล็อกนี่เห็นไหมคลิกซ้ายตีบล็อกนะ แจ๋วไหมคนดูโอเคคลิกขวาวางบล็อก นี่เห็นไหมแจ๋วแจ๋วคนดู สมมุติว่าเราจะโยนของแล้วก็ กดลูกกลิ้งหรือว่าเลข1 2 3ก็ได้นะครับเห็นไหมเลือกก่อนนะครับ แล้วก็กด Q ก็โยนทิ้งอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมอันนี้เล่นใช้งานได้จริงนะในส่วนของเวอร์ชัน JAVA นะครับแล้วก็เล่นเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะครับ นี่ แจ๋วเลยนี่ตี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 ได้ปกติเลยนะเล่นได้ปกติเลยนะครับเวอร์ชัน Java Edition นั่นเองนะครับหวานเจี๊ยบนี่กิน ฮึบ กินได้ไหม โอเคประมาณนี้นะครับทีนี้ผมจะออกนะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมจะไปเล่นเวอร์ชัน Bedrock บ้างนะครับกดออกได้เลย ต่อไปเป็นเวอร์ชัน Bedrock นะ Bedrock Edition อยู่ตรงนี้นะฮะปึ๊บแล้วกด install ได้เลยนะครับ install ตรงนี้ปึ้ง เราเลือกเวอร์ชันได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็รอมันโหลดนะอันนี้สำหรับครั้งแรกอาจจะช้าหน่อยนะรอมันโหลดนี่มันกำลังโหลดนะครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ จากนั้นเราก็ไปกด play ได้เลยนะมันลงเสร็จแล้วกดเล่นได้เลยนี่ หวานเจี๊ยบอันนี้ขึ้นมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะเรากดจอใหญ่ได้อย่างนี้นะครับหรือว่ากด F11 ก็ได้นะครับก็จะเข้าจอใหญ่ให้กดผมจะกด maybe later นะที่จริงรหัสอ่ะมันใช้ด้วยกันได้กับพวกMicrosoft ของเรานะเราไปกด sign in ก็ได้สำหรับใครที่แบบซื้อรหัส Microsoft มาที่มันแบบซื้อของเติมเกมอะไรไว้ข้างในนะครับก็กด sign in ตรงนี้ได้นะครับกด log in เข้าไปได้แต่ผมจะกด maybe later แล้วกัน โอเคมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับนี่กด play ได้เลยนะแล้วก็เลือกโหมดที่ต้องการเล่นได้เลยนะกด create world ขึ้นมาก่อน แล้วก็กด create world นี่เราก็จะเลือกนะเป็น survival แล้วก็ perfect full นะครับ ไม่ใช่อันนี้peaceful นะฮะ แล้วก็กด create ได้เลยนี่อันนี้เป็นโหมดเอาชีวิตรอดก่อนนะท่านผู้ชมนะเอาชีวิตรอด ว่านจอย มาแล้วฮะคนดูว้าวนี่เอาเรื่องจัดแต่ภาพสวยนะเดี๋ยวนี้นะคนดูมันทำภาพออกมาสวยมากเลยนี่ได้ปกติเลยนะฮะ นี่ โอเคเดี๋ยวเดินลงไปก่อน นี่เดินไปโอ้โหภาพสวยมาก ไอเวอร์ชัน Bedrock นี่ไว้เล่นกับพวกมือถือถือว่าภาพสวยอยู่นะเดี๋ยวผมปรับในส่วนของ setting ภาพก่อนนะ นี่วิดีโอ ผมปรับแบบไหนไว้วะ performance เหรออันนี้ custom เหรอ favor ตรงนี้แล้วกันอ่ะ โอเค เอ้าทำไมมันเบลอกว่าเดิมวะแป๊บหนึ่ง มาปรับได้นะคุณดูนะปรับได้ custom option กราฟิกนี่เห็นไหม Extra UI นี่ปรับได้เลยนะนี่คุณดู นี่วิดีโอของมันนะครับ เราขออนุญาตปรับก่อนให้ภาพมันแบบแจ่มๆหน่อย เอาตรงนี้แหละ graphic mode เอาไว้มันได้แค่นี้แหละคนดูก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูก่อนนี่มานะครับนี่กดตีได้เลยนะนี่คลิกซ้ายตี ตีได้ปกติเลยนะ เห็นไหม เล่นได้ปกตินะครับนี่กดเลข1เลข2เลข3ได้นะครับกดวางอย่างนี้ได้หมดเลยนี่แจ๋วแจ๋ว โอเคนี่เห็นไหมกดที่ขวาวาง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 โอ้โหแจมแจม <laughs> คนดูประมาณนี้เลยนะครับนี่เล่นได้จริงนะสำหรับเจ้าตัวรหัสที่เราซื้อมาตัวนี้นะครับของจากทางShopee นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่สนใจก็ไปจัดกันได้นะท่านผู้ชมนะผมแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ เล่นได้จริงเลยนะฮะแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อนะครับท่านผู้ชมนะกดไปที่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่าตะกร้ามุมล่างสีเหลืองฝั่งซ้ายมือนะจ๊ะ หรือใคร ไม่รู้ว่าสั่งซื้อยังไงก็ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้หรือกดดูด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปแหละคนดูเนี่ยผมทำสอนไว้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการซื้อเจ้าตัวเกม Minecraft แท้มาเล่นนะฮะประจำปี 2025 นี้นะครับ สำหรับวันนี้พี่โค้งตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูหวานจ้อย